สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ทาง Drop Shot นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปห้องซ้อมก่อนหาปืนแบบปืนนี้ก็ได้ Modify เอาออกก่อน คือ Drop Shot อะเกมนี้แทบไม่มีผลเลยนะ แบบให้ hip fire มันค่อนข้างดีอะครับ ดู ระยะ hip fire ไม่เหมือนเกมบางเกมนะ แบบ hip fire นี่ต้องระยะนี้เนี่ยต้อง ADS เล็งยิงแหละ เนี่ย อันนี้คือ drop shot คือยิงแบบนี้ บางเกมก็เล็งค้างได้ แต่เกมนี้มันเล็งค้างไม่ได้เวลาหมอบ นี่ มันจะ ออกก่อน นี่ผมที่ฝาคือค้างไว้นะ ก็เล็ง ทีนี้มาวิธีแก้ทาง drop shot ก็คือ แก้ทางก็ ยิงข้างล่างครับ ยิงแบบนี้ หรือระยะใกล้ๆก็ ยิงแบบนี้ก็ได้ คือผมเจอบ่อยมาก ผมก็เลยแบบ อะไรวะ เกมนี้มันไม่ค่อยมีผลอะไรมากสำหรับ drop shot ถ้าไม่มีที่กำบังนะ เนี่ย ถ้ามีที่กำบังเราจะเสียเปรียบ เวลาเขายิง drop shot มาเขาก็หลบได้ แต่อันเนี้ยถ้าระยะประชิดหรือระยะกลางแบบไม่มีอะไรที่กำบัง เราก็ยิงข้างล่างได้ แต่ถ้าระยะเนี้ยเหมือนเขาเป็นเป้านิ่งเลย เนี่ยระยะนี้หรือระยะเนี้ย เขาจะลุกไปไหนไม่ได้ดูแบบเคลื่อนไหวลำบาก ถ้าระยะเนี้ย เราก็ลากลงยิงมาอย่างนี้ก็ได้เลยง่ายๆลองปืนอื่น นี่ โอเค ก็คือ drop shot นะครับ ผมที่เจอนะจะเจอบ่อยๆใน Call of Duty ก็ ใช้ค่อนข้างบ่อย เกมอื่นไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ เพิ่งมาเจอเกมนี้ แต่เกมนี้ก็ drop shot ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือมันยังพอแก้ทางได้ค่อนข้างง่ายกว่าเกมอื่นๆประมาณนี้แล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ